สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ
เจ้าว่าอยู่ผมไม่เห็นค่อยละซื้อมาโอ้เพราะว่าเฮไว้ตัวนี้ผมไม่รู้จัก
โทรไปถามลูกครับ แล้วรถได้อยู่ เขาซื้อมาสิบบาทมาแต่แล้วรถได้อยู่แบบสิบห้ามาแต่
เจ๊ซื้อมาสิบบาท
จักเอ๋ว่าวันนั้นชุดเพื่อนนี่นะ
เออ
เพื่อนไปยก
เออไม่เห็นเขาอยู่เออ
โทรหาเจ้าบัดบ่ว่า
นี่ละ
โทรหาได้แต่ลูก
เออ
นะครับพ่อค้ามาซื้อกล้วยยายซูนะครับ
นี่เหรอเอากระทำแล้วเนาะเน่าอยู่เงื่อนแล้วมันทำ
เออพอคนนั้นน่ะคนค่อยซื้อมาทุแล้วก็ค่อยกับไข่โป่งทุเพราะว่าห้าเจียวไว้อยู่นาที
ไปส่งเขาเหรอ
เออไม่ได้หรอก
วันนี้นี่อีกว่า
โยมนี่แบบค่อยจะส่งแม่ค้าวีน้องวีนายเศร้าเหมือน
ข้าเบิด
แบบแม่ค้าได้แม่ค้ามาเอาลูกค่อยดู เออ เออ ห้องค่อยนะค่อยส่งแม่ค้าค่อยไม่ได้มาขายค่อยขายค่อยซื้อมาแล้วค่อยหอยขายอยู่ได้เคยส่งเคยค่อยซื้อมา
เจ้าไหนในสวน
ของค่อยนะอยู่ในโซนนะบอแพ้ค่อยนะมีเช้าได้ค่อยขายค่อยมาขาย
หนักไงวะ
โย แต่ทุกวันนี้นะค่อยยังไม่ขายเลยเช้า
อันที่สี่
เออค่อยขายแบบง่ายเลย
ที่เหลือเจ้า
เออ จ้ะ
ผมว่ามีการ
ค่ะ
นี่นะครับพ่อค้ามารับซื้อกล้วยนะครับ จากยายซู เขายามละมายายซูก็ได้ถือ
เออ
เนาะ
คนน่ะนะเพราะว่าถามลูกสาวลูกสาวลูกเฮอบัด เพราะว่าพ้นขอห้าบาทเอาหมด
เอาหมด
อันนี้แบบไม่ได้เอาหมด
เออไม่เอา
เขาอยู่โลอยู่สองเธอ
ไม่เอาบัดนี้
บัดโคตรเลยไม่เอา
เออ
มันห้าบาทแน่อีเบว่าเอาหมด แล้วเลยอีเบเฮอน่ะอันน้อยอันใหญ่เอาละอันใหญ่บัดนี้ไม่เอาอันน้อย
อันน้อยมันไม่เอาเนาะ
อืม
จากคนเหลือเด้เนาะ เขาก็จะได้ท่อนใหญ่แล้ว
เออ
สาวบาทก็
มันนี้มาถามค่อยมีเหรอโคสูงค่อยค่อยขายเช้าค่อยบอก
เออเขาก็ได้ลูกค้าประจำเขาอยู่เนาะ
อืมค่อยได้มาขายประจำอยู่
ไปตัดเขาปัญญาอีบัดนี้เนาะ
โอ้ยผัดตาผัดท่าหญ้าพอได้ห้า เขาหนึ่งสองข้อสองข้อว่าเที่ยวพื้นผู้
อืม
สวยกล้วยไปอยู่หลังผู้
เกใช้โมไซค์นี่บ่ลงมาใช้รถซาเล้งนี่
ไม่ได้หุยไม่ได้โลกหุยไม่ได้
หาบลงมาบ่
อืมห้าโลมาเชื่อทานโลกทีละ
อ๋อ
มีขายก็ขายหุยหนึ่งชิ้น มาว่าห่ออยู่เฮอกากายแท้ท่าว่ามาหายว่ากายหูเราผู้หู
อืมไกลเนาะ
อืม อุ้ยนี่สิบ้าว่ามีคุ้ม
เขายามนะมาเขาได้ถือ
เออโทรมาถาม
เบียร์เบียร์บัตสิบห้ามันเข้าใจว่าเราหมดละมาเนาะ
เออ
ตอนนี้เอานะเครื่องที่เรา
ลูกสาวว่าเบาพอเอาหมดอุ้ยเดี๋ยวชาเอาอุ้ยนี่สิบห้าว่ะนะบัดตัวน้อยบัดนี้บัดนี้น้อยแล้วเคอเดียวนี่ล่ะ บัดเราแบบไม่เอา
ไม่เอา
บัดเคอนี่แบบไม่ได้น้อยได้นี่ แบบไม่เอาเรา
ปัดค่า
ค่อยท่อแล้วตัวนั่นน่ะ
เอากว่าค่าเดี๋ยวไปแล้วเนาะ
อืม
น้อยๆใหญ่ๆ
นี่เบว่าเฮาเจอว่าตัวน้อยนี่ มาเฮาเจอน่ะ
อืม
มาแบบไม่เห็นตัวค่อยซื้อมาน่ะตัวงามอ่ะ
อืม เข้าใจผิดเนาะ
เออ
เขาก็มาถามบี้แล้วมันได้ถือ
เออ
หมดแล้วบ่เขาจะว่าแหละ
เดี๋ยวพอไปสอบไปสามสิบคุณบอก
เออพูดแล้วเขาก็กำไรเขาดิ
อืม
นี่นะครับเราก็มาทำฝ้าต่อนะครับฝ้าเพดานนะครับนี่นะครับ ฝ้าเพดานนะครับ ด้านในนะครับ ยิงหมดเลยเด้อหอยโตนะ นี่นะครับเราก็ ขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับขึ้นโครงไว้นะครับ ฝ้าเพดานนะครับ โดยช่าง ช่างตุ่น ช่างตุ่นสี่สิบนะครับ นี่นะครับเราก็จะทำฝ้าเพดานนะครับ นะครับ ห้องน้ำเราก็จะทำตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมานี่นะครับ ให้ช่างตุ่นทำฝ้าก่อนนะครับ กำลังยิงนะครับ ขึ้นโครงฝ้านะครับ ขึ้นโครงฝ้าเสร็จเราก็จะเอาแผ่นมายิงนะครับแผ่นฝ้านะครับ แผ่นฝ้าเพดานนะครับ ยิงเก็บนะครับ ครับยายชูก็จะเอากล้วยไปขายแล้วนะครับ ไปเลาะขายแถวบ้านกกตูม กกตูมกกกอกกัวสูงเนาะ บ้านกุดบุญนะครับนี่ วันนี้ได้จักถุงยายสู้สี่สิบฮอดบ่
จักยังมีห่อสามสิบกว่า
สามสิบบ่
ว่า
โอ้เป็นแต่ฝนตกแท้มื้อนี้พู ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ดำปื้อๆมาแล้วผู้ ตกแห้งๆนี่กว่าฝนเด้อ ฮ้อนเด้ นี่นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับ
ต้องซื้อยาปุ๋ย
อืม แดดร้อนมากนะครับวันนี้นะครับ ครับ มืดฟ้ามัวดินมาแล้วนะครับน่าจะตกนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ นี่นะครับ มาเลาะขายกลางบ้านบาทนี้ นะครับ ฝนน่าจะตกนะครับ <coughs> ข้างในก็ร้อนอบอ้าวนะครับ ช่างตุ่นกำลังยิงนะครับ กำลังยิงโครงฝ้านะครับเก็บนะครับ เก็บรอยต่อนะครับ นะครับแล้วก็ขึ้นโครงนะครับขึ้นโครงไว้นะครับเพื่อจะเอาแผ่นมายิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างตั้มกกอกด้วยนะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ